มาครับท่านผู้ชมที่รับชมครับผมในคลิปนี้ ผมสิพาทุกคนทุกท่านนะครับ ไปติดตามเบิ่งว่าเห็ดเฟียงในตะกร้าที่เฮาไปอบรมมาแล้วสิเป็นจังใดแน่เนาะครับเฮาสิถูกหลอกบ่เฮ็ดแล้วเห็ดสิออกดีบ่คลิปนี้มีคำตอบเนาะครับ หลังจากที่มือไปอบรม สถานการณ์มันล่อแร่เหลือเกินเพราะว่าเสื้อที่เฮาเอามาเฮ็ดนั่น มันบ่ทันได้ย่างหลาย มันบ่ทันได้ขยายเท่าที่ควร แต่ด้วยด้วยความดื้อรั้นเนาะครับ <laughs> ของผู้ขากับทีมงานที่ไปอบรมมันละว่าเฮาก็ลองเฮ็ดไปโลดว่าซั่นว่าเฮ็ดเพื่อที่จะรู้ขั้นตอน วิธีการเฮ็ดเกิดบ่เกิดเฮาก็จังเป็นรุ่นเอาเนาะครับเราว่า ถือว่าเอาความรู้เพื่อที่จะไปเฮ็ดในครั้งต่อๆไปเนาะครับก็ถือว่าเอามาเลยมื้อนี้เฮ็ดสำเร็จรูปมาเนาะครับได้คำแนะนำว่าเฮาต้องมาใส่ให้มันอยู่ในที่เอาสักเล็กน้อย อุณหภูมิไม่ควรที่จะเกินอ่าสามสิบองศาว่าซั่น <coughs> เฮาก็หาโอ่งซะตัวเดี๋ยวหาโอ่งอยู่ข้างบ้านเฮานี่ล่ะโอ้ยพอดีเลยมีโอ่งเลี้ยงปลาอยู่บ่ได้เลี้ยง ก็เลยเอาโอ่งมาเนาะครับล้างทำความสะอาด อันนี้ก็หาผ้ามาคลุมเอาเห็ดเฟียงลงไปข้างใน บัดที่นี่มาได้ความรู้เพิ่มเติมจากการอบรมอีกว่า ให้แสงของเขานี่ พ่ออ่านหนังสือออกว่าสั่นเฮาก็เลย จัดการเลยหาโคลี่หาสังกะสีเก่านี่แหละมาคุ้มทับไปอีกเทื่อนึง บัดนี้ในคลิปนี้เนาะครับ พี่น้องเฮาเฮาเฮ็ดแล้วเฮาก็ต้องไปเบิ่งว่ามันเกิดความสำเร็จบ่แต่ก่อนอื่น ขอบคุณไปยังอำเภอภูกระดึงนะครับผม ท่านนายอำเภอภูกระดึงของเฮานะครับ ท่าน สุขพเลิกน้อยสุวรรณนะครับท่านสำนักงานเกษตรอำเภอภูกระดึงเฮาอีกคนหนึ่งนะครับที่มีกิจกรรมโครงการส่งเสริมพี่น้องเฮาในตำบลห้วยสมเฮามาตลอดตำบลภูกระดึงตำบลพานกเข้าตำบลศรีฐานมาด้วยดีนะครับแต่คลิปนี้นี่บ่ได้มาแฉมาประจานนะครับว่าเอาความจริงมาให้เบิ่งว่าหมู่เจ้าอบรมแล้วมันเป็นจังไดเนาะครับ เกิดความได้ผลแท้บ่เนาะครับหรือว่าเฮ็ดไปซื่อๆคือเขาว่าเนาะครับอันนี้เฮาก็ต้อง ตามเบิ่งเลยครับรายการนี้บ่แม่นรายการแขบ่แม่นรายการโหนกระแสนะครับแต่ว่าเป็นสื่อห้วยสมภูกระดึงไฮไลท์ เป็นคลิปเอาเหยาะไอ้เนี่ยเอาไปเปิดเบิ่งเว้าหลายพี่น้องเฮาสิดึกขี่ใส่เนาะครับไปเปิดเบิ่งกันนะครับในคลิปนี้นะครับผมกับพาท่านผู้ชมเบิ่งในเรื่องของเพาะเห็ดฟางในตะกร้าเราจะเปิดพระอบเพื่อดูภายในนะครับว่า มันจะสวยงามขนาดไหนหรือมันจะไปไม่รอดนะครับรอดูเอาไปกันเลยครับบ่ชักช้าเสียเวลานะครับคลิปนี้เทียบเป็นคลิป ไปยาวๆไปเลยนะครับเบิ่งไปนำกันเรื่อยๆกล้องสั้นแน่ กูเล่งคงลางแน่กับเบิ่งเอาบ่ตัดต่อครับเอาแบบสดๆไปเลย <coughs> เพื่อได้เห็นกับตา นะครับบ่หลอกบ่ลวงบ่ต้มบ่ตั๋ว โอ้ ขออนุญาตก่อนเด้อครับเดี๋ยวกล้องอาจจะสั้นแน่จังหน่อยขอเก็บเอาสมบัติออก พัสถานออกก่อน นี่เนาะครับการคุ้มของเขา เราควรที่จะมีผ้ายางโอ้กับแก้บู๊ยกับแก้ไหมพี่น้อง อันนี้กับแก่สองตัวกับแก่นี่หางเดียว นะครับ ไอเห็ดเฟี้ยงอยู่ในนี่มีจำนวนอยู่สองตะกร้า นะครับเฮารุ่นแห้งเด้ ว่ามันสิเป็นจังไดเนาะครับผ่านไปหลายมือเติบ อันไปอบรมเพิ่นก็ว่าให้เจ็ดมือมา สี่มือ <laughs> เจ็ดมือนี่ละเว้าแล้วก็หลง อันมักตัดใยเอาน้ำสเปรย์ได้ตัดใยยากจักว่ายากหยังเนาะครับยากเวียกยากงานบ่ได้มาสเปรย์ได้สเปรย์เลยดอก ก็เลยมือนี้ละมือนี้ว่างแล้วมือนี้เนาะครับสิมาเปิดพระอบ จะพบนางโมลาหรือเปล่าพี่น้องเฮา เข้ามาแล้วอย่าลืมคอมเมนต์สอบถามกันได้สงสัยอันใดเนาะครับคลิปวาไรตี้สาระเอาเนาะไอ้เงี้ยเรามีให้ดู ครับเข้าไปเบิ่งคลิปได้ขอบคุณทุกแรงใจขอบคุณผู้ติดตาม ห้าพันสองร้อย คนนะครับโอ้ยสะออนหลาย คลิปนี้เปิดเฮ็ดให้พี่น้องเฮาเบิ่งเป็นจังไดเนาะ สิเห็นบ่เฮือ เอาแท้เอาแท้นานนะ เอ้ยรุ่นคัก รุ่นแห้งพี่น้องเอ้ยอู้ยดีคักนะครับเนาะเป็นจังได มันเป็นตาไตรอดบ่เดี๋ยวเด้อครับเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ มี บัดนี่ ปาดคือเฮ็ดเฮาคักแท้ล่ะหึ ปาดพี่น้องเฮา เอาแท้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 ครับเอาแท้ ของแท้ครับบัดนี้อืม มันเกิดขึ้นแล้วมันเป็นอีหลีครับบ่ได้ต้มได้ตัวบัดนี้ ปาดเห็ดเฟี้ยงนะครับโครงการของอำเภอภูกระดึงเฮา ตบมือสวดๆให้เพิ่นได้เป็นหยังล่ะพี่น้องเฮา ปาดดีครับ ดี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 นะครับนี่โครงการดีๆครับพี่น้องศึกษาเรียนรู้มา สิได้จักโลบูนี่เนาะครับกำลังแตกเสื้ออยู่แต่บ่เปิดโดน เอาคลิปนี้ก็สุดยอดนะครับสุดยอดครับขอบคุณสำนักงานเกษตรอำเภอภูกระดึงนะครับเอ้ยปลาบปลื้มใจแห้งไหล สะออนคักสะออนสะออนสะออน ได้ผลดีได้ผลดีครับผม ขนาดเชื่อบ่เดินได้มือนั่นนะครับบอกกับหัวหน้าอยู่ว่าเชื่อมันบ่ ปุ้ยพุ่นน่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะเห็นบ่ครับ ของแต้ของแต้เฮ้ย อย่ามาลักของผู้ขาเด้ออันบ่บอกมองหรอก <laughs> อิ้วสะออนหลายครับผม สุดยอดดีๆครับผม ออกดีครับบ่ครับเบิดโถ